สวัสดีครับนี่อยู่ผมแชมป์300 กับช่วงทำมาหาแดกฮะวันนี้ผมภูมิใจกับรถคันนี้มากเลยฮะเพราะมันเป็นรถตลาดที่ผมไม่ค่อยได้ขายและเคยมีขายและขายดีมากวันนี้ได้กลับมาแล้วครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 2013 ฮะรถคันนี้เป็นรุ่น 2.0G ราคาผมเปิดให้ที่ 569,000 บาท ฟังแล้วอาจจะผิดหูว่ารู้สึกว่ามันแพงแต่รถในตลาดส่วนใหญ่เป็นรถบริษัทฮะรถเช่าฮะแต่คันนี้มันคือรถจากลูกค้าจริงๆไม่เคยมีการติดแก๊สครับแล้วรถคันนี้เลขไมล์ 140,000 กว่ากิโลแท้ๆครับรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานราคา 569,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยนะฮะฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณไปเลยนะฮะขับเข้าซ่อมศูนย์โตต้าไปเลยครับอีก1ปีเต็มริ้วรอยนี่ฮะไม่ต้องกลัวเราเก็บให้ครับแล้วก็มาถึงในส่วนของรอบคันเราเก็บสีให้รอบคันอ่ะไม่สวยตรงไหนเราเก็บให้หมดในการทำงานของเราก่อนส่งมอบอยู่แล้วล้อแม็กขอบ 16 พร้อมยางปี 19 ฮะดอกยังหนาอยู่นะฮะแต่ถ้าไม่ซีเรียสหรือซีเรียสเปลี่ยนยางใหม่ครับมันมือสองอ่ะมันนานาจิตตังแล้วแต่ความชอบหนาผมอาจจะไม่หนาคุณก็ได้อ่ะเรามาดูในส่วนของภายในครับภายในไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานเบาะปรับไฟฟ้าเบาะเป็นหนังแท้สีครีมพวงมาลัย multifunction จอ command เป็น built-in ใส่เข้าไปใหม่ครับตัวแดชบอร์ดต่างๆเป็นลายไม้นะฮะมีความหรูหรามากขึ้นเลขไมล์ 140,000 กว่ากิโลกุญแจครบ2ดอกนะครับเบาะหลังสภาพสวยนะฮะไม่มีการขาดหรือย่นใดๆทั้งสิ้นซึ่งบ่งบอกว่ารถสภาพค่อนข้างดีประตูด้านหลังไม่เคยมีการแกะนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานตัวเบ้าประตูต่างๆสภาพสวยไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันครับโลโก้ 2.0 อยู่ครบ Toyota Camry ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะรถผมโอนเข้ากรุงเทพให้หมดนะฮะไม่ต้องกลัวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกันฮะเปิดฝาท้ายมานะฮะซอกในเดิมจากโรงงานตะเข็บเดิมแผ่นกำสัมภาระต่างๆมีให้ครบนะครับยางอะไหล่ครบเครื่องมือครบครับก็สภาพสมบูรณ์อันนี้คือสภาพดิบๆที่รถเพิ่งเข้ามาเรายังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจดูอยู่ ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเริ่มถูกแล้วเพราะเรามีการเก็บงานให้มี warranty ให้แล้วรถไม่มีการติดแก๊สไม่เยอะและเป็นรถจาก user ใช้จริงๆไม่ใช่รถบริษัทหรือรถที่รถเช่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันฮะคันนี้เป็นเครื่องแบบเบนซิน 2.0G ครับเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องว่ารถสภาพสวยขนาดไหนครับอ่ะฝากระโปรงมีการแกะขยับเป็นเรื่องปกตินะครับเก็บสีมาเรียบร้อยหมดนะฮะรถมีการแตะหน้ามาบ้างเล็กน้อยตรงฝากระโปรงนะฮะแต่ไม่เข้าโครงในครับรถซอกในเดิมจากโรงงานนี่ครับมีการเก็บสีมานะฮะมีบ้างตามการใช้งานมีพ่นมาบ้างนะฮะเครื่องเป็น 2.0 ไม่มีเยิ้มสภาพเดิมๆนะฮะผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ถ้าผมแต่งแทบจะไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ผมบอกตามความเป็นจริงสบายใจในการซื้อรถกับผมครับอ่ะ รถคันนี้คือ Toyota 2.0G ฮะ ปี 2013 เลขไมล์ 140,000 กิโล ราคา 569,000 บาทครับ ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณ 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆนะฮะ ซ่อมศูนย์นะฮะ ย้ำครับ ราคานี้แถมเก็บสีรอบคันของเหลวน้ำมันเครื่องให้นะฮะ สปาภายในสปาห้องเครื่องให้ รถออกไปสมบูรณ์แน่นอนครับ ในการขับขี่และมี warranty ให้คุณด้วย และเราการันตีว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายนะฮะ ทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาตกใจคุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อด่วน 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูมครับ @310_garagelife มีแอดด้านหน้าครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube นี้ด้วย อยากจะให้กำลังใจเราง่ายนิดเดียวครับ #FC300 เป็นกำลังใจเราในคอมเมนต์ครับ ฝากติดตามแฟนเพจของเราด้วย 300_garagelife ครับ อย่าลืมกดติดตามกด See First กดแจ้งเตือนด้วยละกันสำหรับผมวันนี้แชมป์300 ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บอกเลยครับ รถรุ่นนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ แต่ถ้ามีมาจะอยู่ไม่นานครับ
อยากให้คุณมาลอง300 Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน300 Garage Life คุณอยังมัวแต่มอง